เอกถามทางเขาเจ้านี่เอกเข้ามาถือบ่
ใช่ทางไปเลย
นี่แหละ
เนี่ย
เออ
ละ อันหมอลำเขาเล่นใส่มือแรง
เล่นอยู่วัดบ้านคอกช้างจ้ะ
ไปทางไหน
ไปตรงไปเรื่อยๆจ้ะ
ตรงไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีทาง เอ่อทางขวามือจ้ะแล้วก็เลี้ยวไปเลยจ้ะ
ขวามือแล้วก็เลี้ยวขวา
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไหม
ตรงขี่ ขี่ตรงไปค่ะ แล้วมันก็จะมีซอยสามแยกจ้ะ
เออ เอาสามแยก
แล้วก็ขี่ทางขี่ไปทางซ้ายจ้ะ
โอ
โอ้ยทางขวา
้ ฮะอ่ะ
ขี่
<laughs>
ทางขวาค่ะ แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะ
อื
จ้าเออโอ้ขอบคุณเลย
ม อ้าวอ้าวอ้าวไปซะเดี๋ยวอายสิไปโรงเรียนมาท่าน
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆล่ะ นี่ดิถามนี่ดิ
ถามอีกดิ
ละ มื้อแรกตัวไปเบิ่งหมอลำบ่ เฮ้ยบ่รู้จังไหนคือบ่บ่อยากไปติ ฮะ ไปบ่
เด็กหน่อยก็จะไปโรงเรียน
เอาติ เอา ถ่ายกล้องมาจะยัง โอ้ยเนาะ
พี่น้อง บ่าวเอกกวนเด็กหน่อยพี่น้อง
เมตรเลี้ยวขวา
แปดร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปนะ
ทำนิ่งหน่อยแล้วหูเรื่องบ่ไป
ฮะ
ทำนิ่งหน่อยแล้วหูเรื่องบ่ไป
บ่ได้ฟัง เด็กน้อยบอกสักฝ่ากไปโรงเรียนยันเจ้าของไปโรงเรียนสาย
เดินทางหาบ้านคอกสร้างครับพี่น้อง ถามผู้เฒ่าวะ
บ่บ่เราสิไปฝ่ากไปเกี่ยวหญ้า
โอ้ถือดีๆเนี่ยสั่นบึบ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 อยู่พี่น้องก็สิว่าเวียนหัว
หลุมหลาย
เลี้ยวอยู่บ่บ้าน
เลี้ยวเลี้ยวครับโอ้ยบัวเฮ้ย ยัง
เลี้ยวหรือบ่เลี้ยว
ยังของซีรีนี่บ่ยังยัง ยังยัง ยังบ่เลี้ยว
โอ้ยไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เราไปตั้งงานหมอลำมาได้เลย
เอาไปขายลูกชิ้น
บ่
ต่างหากขายลูกชิ้น
โอ้ถือดีๆนะเพิ่นเวียนตา
โอ้เนาะ เจ้าขับรถดีๆเนี่ยคอยถือดีสุดแล้ว
โอ้บ่ พี่น้องเอ้ยเอกกี้จะได้ไปนอนไสมื้อนี้
นอนวัดแหละกินโล่งท่านแล้วก็แล้ว นอนค้างสะ
เดียวบ่บ้าน
ฮะยังยังยังไปอีกเลย
โอ้ไม่ใหญ่เนี่ยไปเบิ่งหมอลำ
อุ้ย ที่ตัวรถแท้
อืม
โอ้เนาะ เอ้ายังนั่น
อิหยัง รถหานหมอลำมาจากไหนอีกอันนี้
เฮ้ยรถสร้างรถคนสร้างได้ใช่สร้างสร้างเจ้าบ่เห็นสร้างบ่ถอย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 
ฮะ เอา
สร้างตัวพ่อรุนนี่
เอาบ่เคยเห็นสร้างติเดี๋ยวนี้
เอ้าไทยนี่แต่ว่าอยู่มันต้องเป็นรถอีหยังเห็นขี่สร้างไหม
โอ้
ว้ามพี่น้องเอ้ยเต็มมากกัก ควายมีง่วง
ข่วยบาบ่มี โอ้ย
อุ้ยหมดหลายตัวเลยพี่น้อง เฮ้ยมันสิตกมันเลยพี่มันเอาผมก่อนเลยนี่
เอาเจ้าของอยากเบิ่งเนาะ
เห็นบ่น่ะมันมันเห็นบ่มันฟรีแล้วมันรอฟรีแล้วน่ะ
อิหยังคือว่ารอฟรี
เห็นบ่น่ะตีนมันน่ะ
มันสิจ่าจีนมันโดดนี่บ่แห้ง
รอฟรีแล้ว
สร้างพี่น้องนะครับอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมลงท้ายน้ำเนี่ย
เอาลงไปลงไปซะ
ฮะให้ผมลงท้ายน้ำเนี่ย
ลงไปซะ เอาเอามา
สิบนาทีไป
โอ้จะมันอยากถ่ายน้ำถือเอาเองก็ได้พี่น้องพี่น้องเอกอยากถ่ายสร้าง
เอา
อืมเล่นขี้ดินพี่
เป็นจิฟ้าเลย
ไปดอกเดี๋ยวเอกสิได้ แบบเดียวกันกับผม สิลงไปทายเลยติดเดี๋ยวนี้
เอาลงไทย
โหยางไปเด้อบานนี่
สวัสดีพี่น้องปองไปเพื่อเบิ่งสามตรงมันกัน
รถอันสร้างที่อันสาขี้ดินเข้ามา
มันรอฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ซาดอก
ฮะ
นี่เพิ่นกำลังลง จอกจอกก็ไม่หนอกมันมันกินผมบ่เลย
อืมคือมึนแต่พี่น้อง เบิ่งพุ่นนะ โอ้อันลืมข้าวว่าอัน เอกเพิ่นคนสุรินทร์พี่น้องเพิ่นเลยว่าย้านช้าง ปากแดงปานนั้นยังไปถ่ายช้างอยู่เนาะเอก อืมไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งช้างนำเพิ่นก่อนซั่นเอาแบบนี้ดีกว่าพี่น้อง เพิ่นเบิ่งช้างอยู่เดี๋ยวผมไปหาบ้านงานดีกว่าเดี๋ยวจึงสิกลับมารับเพิ่น ครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมา เฮ็ดจินคนก่อนพี่น้อง อ่าพี่น้องฮอดงานแล้วนะครับ น่าสิแม่นวัดนี้ล่ะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่น ตั้งร้านค้าหน้าร้านหน้าวัดแล้ว โอ้วัดคือแคบแต่น้อมีทางเข้าบ่น้อบัด โอ้แคบแฮงเด้อครับพี่น้อง แคบแฮงแคบแฮง โอ้แต่ว่ามีทางใหญ่อยู่เป็นหยังล่ะอัน เพิ่นคือให้ผมออกทางอันนี้อู้ยวัดยังแคบพี่น้อง เวทีเพิ่นสิไปตั้งไสน้อบาน สงสัยเวทีตั้งนี้ นะครับบ่าวเอกรัตนบุรีก่อน พี่น้องเอ้ย วัดบ้านคอกช้างอ้าวเอาเป็นว่าเห็นงานแล้วพี่น้อง นะครับ ไปรับเอกก่อนบัดนี้ อืมพี่น้อง กลับมารับบ่าวเอก ยังถ่ายสร้างบ่ทันแล้วพี่น้อง <laughs> หลาย อ้าว ยังถ่ายสร้างบ่ทัน <laughs> ไม่ยังก่อ
ฮะ
ไม่ยังก่อวะ
ไปยังกันหนี
บ่ได้หนี
ไปยังกันหนีให้จากคน
ไปเบิ่งงานไปเบิ่งบ้านงาน
โอ้บ่ใจวีใจบอด
ฮะ
ลงมาสัมผัสเพิ่นเนี่ยนะ
สัมภาษณ์ไผ
สัมผัสเลย
เฮ้ยบ่ย้าน เนี่ยพี่น้อง อันนี้มาได้พี่น้องนี่
มาบ้านเจ้าตี
ฮะ
มาบ้านเจ้าตีกล้วยมีง่วง
มาสุ กล้วยมีง่วง โอ้ยสร้าง ไปไปหาหม่องนอนบัด
เดี๋ยวมาคุยกับเพิ่นก่อนนะ
วัดแคบแคบ
มาจากบ้านผมเลยนะ
ฮะ
มาจากบ้านผมเนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
หูจักแต่ไอ้เข็มหูจักเอกเว้ยคนละเมื่อยน้ำเจ้า
เอาเอามาให้เอกกินบ่ครับนี่
ฮะ
เอามาให้เบาเอกกินบ่
ผมกินกล้วยครับผม
โอ
กินใหม่มันสาบ
้โอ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 ้รถรถมาลบรถเพิ่นก่อน
จอดจอดก่อน
ลบรถเพิ่นก่อนลบรถเพิ่นก่อนพี่น้อง ลบรถเพิ่นก่อนลบรถเพิ่นก่อน
บอกยายจื้นมาเล่นน้ำผมเลยนะครับ
อืมครับพี่น้อง อันนี้คือรถบรรทุกช้างนะครับ รถบรรทุกช้างครับพี่น้อง ว้า
ตอนนี้ซื้อยังไง ครับบุญมีครับบุญมี
อันนี้ชื่อหยังเกาะ
บุญมี
ผู้นั้นชื่อหยังผู้อยู่ในป่า
เออพูดพูดท่านบ่ได้ถาม
ฮะ
ซื้อบุญมีตัวนั้นซื้อน้องดาวตัวนี้ซื้อบุญเพิ่มครับ
ท่านได้ถาม
ตัวใดครับ
นี่บุญเพิ่ม
บุญเพิ่ม
อันนี้บุญมีนะครับ
อยู่ไสบุญเพิ่ม
นี่เดี๋ยว
เอาสามตัวบ่
อันนี้น้องดาวในป่านะครับอันนี้บุญเพิ่มบุญเพิ่มสีบังบังบนครับ
โอ้บุญเพิ่ม อันนี้คือ พี่ประจำอยู่นี่เลยบ่ครับ
ครับผมจะหอดมือย่ามแห่ไปแล้วครับ
ฮะ
มือแรงกันปะเดี๋ยวเทียบดีพอดีกันจะนอนนี่แหละครับ
โอ้ โอ้หมายถึงว่าเอาช้างมาแห่บ่
ครับเอามาแห่ไปเวทเพิ่นนะครับ
โอ
สร้างบ้านผม้
ช้างมาแห่
ครับผมสร้าง
มันจะใส่คือว่าบัด
สร้างบ้านผมกันยังวะ
รอรอรัตนะเพิ่นพุ่นละผมอยู่ชุมพลบุรีครับ
โอ้ครับ
สุรินทร์ บุญมี
มาจากสุรินทร์
บุญเพิ่ม บุญหลง
โอ้ย บุญท่านเอ้ย
มีบุญทันอย่างเงี้ยโอ้ยมันจะเกี่ยวข้องอะไรเนี่ย
โอ้โอ้เพิ่นเอาช้างมาแห่ครับพี่น้องผมนึกว่าแม่นช้างอยู่นี่ นะครับอันนี้คือรถช้างรถช้าง
เป็นมือแรกครับที่ เฮ็ดคลิปนำการใช้ครับเมื่อเฮาก่อนก่อนการใช้
ฮะเออมาฮอดก่อนการใช้เนาะ
เป็นมือแรกครับที่ได้เฮ็ดของดีก่อนการใช้นะครับ
มื้อแรกที่มาฮอดก่อนการใช้แต่ว่าเฮาเฮาพลาดบ่ได้เด้การใช้เพิ่นสิได้ได้ตอนช้างแห่พระเวทเฮาพลาดบ่ได้
งาน เออ แมนแมนเฮาต้องบ่อยู่ใส่ละนอนน้ำต่างกันในห้อง
อืม โอ้ต้นกล้วยนี่เอามานำบ่ครับหรือว่ามาซื้ออยู่นี่
มาซื้อเอาครับผม
โอ้ครับ ครับ
หมอแหวนหางสร้างมาใส่บ่
หืม
แหวนหางสร้างก็มีเด้อ
แม่นหางช้างก็มีเพิ่นว่า
เบิ่งบ่
ไปเบิ่งบ่ เอิ้นใหม่ดู เออ เออช้างสุรินทร์เขาเอิ้นแนวนี้ติ ไปไปหาหม้องพักไป
ไปแล้วพี่น้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับเป็นคลิปแรกครับเอ้าอินดีสมัยมาแล้วบัดนี้ อินดีสมัยก็มาแล้วแมวลามาแล้ว
สวัสดีครับ
บ่เคยเห็นสร้างไปอีก
นี่อินดีสมัยมาแล้วครับ
เฮ้อไม่หยัง
ยังอีกบัดนี้
คือว่าสินอนอยู่พุ่น
ฮะ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
ไปนอนใส่บัดนี้ไปนอนใส่ หาหมองนอน
บ่แม่เพิ่นแม่เพิ่นบอกว่าอำเภอห่างจากนี่สองกิโลไปเส้นนี้
สองกิโลไปหากินข้าวปะ
ไปหน้าวัดนี่แล้วก็ออกขวาไปไปกินข้าวไปเข้าอำเภอไป
เอากินหมดพอ ไปใช่น่ะอุ้ยตกใจอุ้ยมันสั่งตำกู
ไปไหม
ไปขอบคุณพี่น้อง
ไปขึ้นรถโอ้ย
เป็นคลิปแรกที่น้ำหนาการใช้นะครับ
โอ้ยจะเป็นดีใจแห้งเนาะได้ถ่ายคลิปก่อนการใช้
ยอดครับซัดใจคลิปให้เลย ดีใจมากเลยถ่ายคลิปก่อนการใช้
โอ้อันซ่อนดาบพี่น้อง
จากสร้างบ่
อืมบ่ดาบเพิ่นตัดอันนี้ให้สร้าง
เลี้ยงจ้า
อังเปามาแล้วพี่น้อง
ขอบคุณนะครับไปไปหาลงคลิปกันพี่น้องขอบคุณ
อังเปาเดาเลือด
นอนสร้างพี่
ไปไปนอนอำเภอ
คนเลี้ยงช้างครับมารถเมล์เลยเหรอครับ ไม่เล่นกับกูด้วยเองเขา
ไปนอนอำเภอ
อำเภอสาไทยใช่ไหม
ไม่ใช่แม่เพิ่นบอกว่าเฮาไปอำเภอห่างกันนี่สองกิโลเอง
เออสิไปนอนโรงแรมอย่างไร
เออเพราะว่าเพราะว่า นี่แม่เลี้ยวขวาออกไปนี่ก็สิเป็นเป็นวัด
สร้างสร้าง
โอ้ ฮะไผไผ
นั่นเลยเจ้าเดี๋ยวคนเนี่ย
โอ้ยบ่แม่น
สร้างเรื่องคน
คนเลี้ยงช้าง
เอามาตั้งแต่
มาแต่อุดร
มาจากสุรินทร์
เอาถามไผนี่ถามอ้ายหรือถาม
ถามควานช้าง อันนี้เอามาแฮนแหงขับหรือว่าไงโอ้เพิ่นมาแฮพระเวท
แม่นพลาดบ่ได้เด้การ
ข่อยคือข่อยคือเด่น
การใจเพิ่นสิได้
แสดงว่าข่อยมีโศกนี่นี่ข่อยข่อยได้มาเห็นอัน
พรุ่งนี้จัดเต็มเลยทุ่ม
ฮะทุ่มหยังทุ่มอะไรอ่ะ
เซ็ตเขาแล้วเขาไลฟ์สดเซ็ตเขาแล้ว
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์ก็ไลฟ์สดก็มันลากมาตั้งแต่นู่นแล้วไม่เกี่ยว
เอาอ่างเปาไลฟ์สดเหรอ
ใช่
เอาเฮาบ่ทันเขาแล้ว
เขาทันเขาแล้วเขาไลฟ์สด กำลังสะใจว่าจะได้แชมป์
โอ้
เกี่ยวดอก
โอ้ยโอ้ยโหลด
พอกูเป็นหยังบ่ล่ะสัว
แต่
ตำเรากูบอกแค่
สามตัวนี่ เตรียมตัวเลยนี่
ที่ตามมันก็เอากระจก
จัง
ดูสิรถรถรถหรูมาบูไอ้นี่
กูอะไร
บูทางแดง
แอนแอนไปไหนเห็นแอนไหม
นี่ไงแอน
ฮะแอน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 อรดีบ่แม่นอัน
อันนี้มันคือ
อันนี้น้องน้องบุญมี
ทั้งบุญมีมันยุคหมู่บ้านสร้างแล้วเห็นบ่
โอ้สุดิน
มาจากสุรินทร์
หมู่บ้านสร้าง
ไม่อยู่ที่อยู่ที่นี่ไม่มีช้างแต่ว่าเป็นชื่อบ้านคอกช้าง
พายบุญมีจักปีแล้วครับนี่
ปาด
บ้านมันล่ม
รุ่นน้องพี่เปาอีกอ่ะ
ลุฮะ
รุ่นน้องพี่เปาอีก
อีหลีบ่
ก็ปีคนก็เป็นอ้ายทั้งตัว
โอ้
ทั้งของก็สามสิบสามนึงแม่
เบิ่งพี่น้อง
บาสลมกล้วยมากินแล้ว
รถไถรถไถรถไถ
มาจากเชือกครับนี่บาสอีกสองเด
นั่นเด็กเปารุ่นเด็กนั่นเด็ก
ไปไทยเอาเลยครับผม
อืมควานช้างครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับ เค เอฟ ซี เนาะบ่มีสุกี้น้ำบ่
ไม่แต่เอฟซีมาได้ไหน
โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันพอดีอันแล้วอยู่อ่ะ
ผมมาหอดแต่ว่านครับแต่ว่าผมนอนอยู่ฝั่งทางคุณมันบ่มีหยาก็เลยย้ายมาทางคุณ
โอ้
ย้ายมาใส่รอๆบ้านมีน้ำมีหยัง
ครับครับครับ
สะดวกสบาย
เดี๋ยวนี่ เอฟ ซี นี่
โอ้ เอฟ ซี ไหมไทย โอ้ย พระเอกนี้
เดี๋ยวชี้ไม้ไทยมาปะ เขมหนีเถอะ
เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับพี่ครับ
ก็ได้ติดตามอยู่เมื่อคืน
ครับ อ๋อครับครับ
เอ้ย
โอ้ยให้ได้ฮอดหลังฮ้านพุ่น ได้ฮอดหลังฮ้าน <laughs> พี่น้องนะครับขอบบุญขอบคุณกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ คุยกันที่ห้ากับควานช้างเพิ่นเนาะนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปหาที่พักก่อนนะครับมันสวยแล้ว นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณ ที่ติดตามเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์กันแล้วกันเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ